งานแถลงข่าวการแข่งขัน บาสเกตบอลนักเรียนนักศึกษาสระบุรีคัพ ครั้งที่หนึ่งพบกับการแข่งขันสุดมันในวันเสาร์อาทิตย์ กับนักบาสเยาวชนดาวรุ่งมุ่งทีมชาติทั้ง สิบเอ็ด โรงเรียน เมื่อ สิบแปด พฤศจิกายน หกแปด ห้องประชุมหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม นายบัญชาชวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานเปิดการแถลงข่าวการจัดการแข่งขัน บาสเกตบอลนักเรียนนักศึกษาสระบุรีคัพครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายนรินทร์ เทียมชัยบุญทวี เลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสระบุรี ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน บาสเกตบอลนักเรียนนักศึกษาสระบุรีคัพครั้งที่หนึ่งกล่าวรายงานมีดร.ธนาพล จิรเดชภัทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมกล่าวต้อนรับนายอดุล ภูปลื้มผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรีกล่าวขอบคุณ ผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขัน พร้อมคณะผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยนายธนกฤษ อัธสัมปุณรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี นายวิบูลย์สุข อนันตธรรมนายกพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถานสระบุรี ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นายอุดรสารคม ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นายแพทย์ประสิทธิ์ชัยมั่งจิต รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี คณะครูผู้ฝึกสอน และนักกีฬาเข้าร่วมงาน รวมทั้งภาคเอกชน ผู้ให้การสนับสนุนเข้าร่วมงานทั้งนี้บริษัท ที ดับเบิลยู Sport Media ให้การออกแบบ และให้สนับสนุนชุดกีฬาทั้ง สิบเอ็ด โรงเรียนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อีกด้วย
ซึ่งเป็นพี่เพื่อนน้องของพี่นรินทร์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เราให้ชุดกีฬาฟรีทั้งหมด เราสมัครมาทั้งหมดสิบเอ็ดทีมและไม่ปิดกั้นแค่นักเรียนมัธยมในสพทวันนี้จะมีเกียรติพิชัยด้วยมีเทคนิคสรีด้วยเราให้โอกาสทั้งหมด ชุดฟรีก็มีค่าน้ำมันรถเราจะพบว่าบางทีเนี่ยอยากไปแข่งกีฬาไม่เกินสิบเจ็ด สองรุ่นดังนั้นแต่โรงเรียนสามารถส่งได้ทั้งสามรุ่น มีเงินรางวัลให้อีกทีมละ ที่หนึ่ง ห้าพันบาท นะครับและที่สอง สามพันพร้อมทั้งหมด มีน้องๆนักหนูเนี่ยที่อยากที่จะให้เห็นว่าวันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับใส่เสื้อสตาร์ครับขออนุญาตบอกตัวเลขให้ทุกท่านว่ากีฬาครั้งนี้เนี่ย พี่นรินทร์และ พี่เป็นน้องนะครับผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดเนี่ยช่วยกันคนละหมื่นสองหมื่นรวมทั้งหมด สี่แสนสองหมื่นบาทในการจัดงานครั้งนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับ ผู้ในการภายใต้การนำของท่านผอ.เขตนะครับนะครับ ก็กลับมาช่วยสังคมแบบผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดได้ผมจึงจะขออนุญาตนำเรียนนะครับที่ ยี่สิบสองพฤศจิกายนถึง เจ็ดธันวาคมเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับขออนุญาตกล่าวต้อนรับแขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยเวลาสั้นๆประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
การแข่งขัน บาสเกตบอลนักเรียนนักศึกษาสระบุรีคัพครั้งที่หนึ่ง ณ สนามโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับวงการกีฬาบาสเกตบอลของเยาวชนในจังหวัดสระบุรีทั้ง สิบเอ็ด โรงเรียน ประกอบด้วยโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม โรงเรียนเทพศิรินทร์ผู้แคสระบุรี โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี โรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล โรงเรียนแก่งคอย โรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูล โรงเรียนสุธีวิทยา โรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา โรงเรียนวังม่วงวิทยาคม โรงเรียนเกตพิชัยสระบุรีวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาและสุขภาวะที่ดีให้แก่นักเรียนนักศึกษา เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือเชิงสร้างสรรค์ระหว่างสถานศึกษาในจังหวัด เพื่อปลูกฝังความมีน้ำใจนักกีฬาการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เพื่อผลักดันนักกีฬารุ่นเยาว์ให้ก้าวสู่สังเวียนระดับสูงทั้งระดับภูมิภาคและระดับชาติในอนาคต การแข่งขันในครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจาก สิบเอ็ด สถานศึกษา ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในคุณค่าของกีฬาและศักยภาพของลูกหลานสระบุรีทุกหน่วยงาน ผู้ใหญ่ใจดีภาคเอกชน และทุกคนเบื้องหลังที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจและแรงสนับสนุนจนทำให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรมการแข่งขันครั้งนี้ การชิงชัยในสนามบาสเกตบอลแต่คือการสร้างนักกีฬาและสร้างคนเพื่อก้าวไปเป็นพลังใหม่ที่แข็งแกร่งของสังคม โดยจะเริ่มจัดการแข่งขันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกสิบแปด ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกเสาร์อาทิตย์
สวัสดีครับ ผมขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้จัดการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอล
ขอบคุณสมาคมการกีฬาของจังหวัดสระบุรีและก็คุณนรินทร์ที่จัดรายการสระบุรีครับให้ผมเล่นกันครับขอบคุณครับ
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ท่าน บัญชาชาวรินทร์ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตการศึกษาจังหวัดสระบุรี ท่านอดุลผูปื้ม ผู้บริหารสถานการศึกษา คณะครู ตัวแทนนักกีฬา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผม นายนรินทร์เทียมชัยบุญทวี ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน บาสเกตบอลนักเรียนนักศึกษาสระบุรีคัพครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเป็นก้าวสำคัญกีฬาบาสเกตบอลเยาวชนในจังหวัดสระบุรี วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมนี้ได้แก่ หนึ่ง เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านกีฬา และสุขภาวนาที่ดีให้แก่นักเรียนนักศึกษา สอง ความร่วมมือเชิงสร้างสรรค์ระหว่างสถานศึกษาในจังหวัด สาม เพื่อปลูกฝังความมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย สี่ เพื่อผลักดันนักกีฬา กีฬารุ่นเยาว์ให้ก้าวสู่สังเวียนระดับสูง ทั้งระดับภูมิภาคและระดับชาติในต่ออนาคตต่อไป การแข่งขันในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือแต่คือการสร้างนักกีฬา และสร้างคน เพื่อให้เยาวชนก้าวไปเป็นพลังใหม่ที่แข็งแกร่งของสังคมกล่าวเปิดงานแถลงข่าว บาสเกตบอลนักเรียนนักศึกษาสระบุรีคัพครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญครับ
ทอมแหละเออแล้วก็พี่พีทและผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เอ่ยนามมาไม่ครบสจโดงด้วยครับ ก็ถือว่าอันนี้นะครับ อย่างที่ทางผอ.ทอมท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสระบุรีได้เอ้ผู้อำนวยการโรงเรียนสระบุรีเนี่ยได้นำเรียน ในที่ประชุมไปนะครับว่ารากฐานแนวคิดมันเกิดมาจากอะไร จริงๆแล้วเนี่ยผมด้วยพื้นฐานมันมาจากนักฟุตบอล มันก็เลยคิดจากในเรื่องของฟุตบอลไปก่อนเพื่อนำร่อง แต่ก็มีโอกาสได้คุยกับพี่นรินทร์ซึ่งในคณะหนึ่งพี่นรินทร์ก็มาช่วยผมเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าในเรื่องเกี่ยวกับด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยนะครับ คือมันเป็นแนวทางข้อหนึ่ง ในแนวทางการทำงานที่ผมมารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเนี่ย ก็มีข้อหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรเป็นตัวพัฒนาทรัพยากรมนุษย์คือเน้นเด็กเยาวชนจังหวัดสระบุรี เนื่องด้วยพวกผมก็เป็นคนสระบุรีด้วยนะครับแล้วก็มาดูแล้วเนี่ยการแข่งขันกีฬาประเภททีมของเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีกีฬาที่เข้าไปแข่งระดับทีมนะครับจึงมาเริ่มต้นในเรื่องของการฟุตบอลก่อนเป็นสองปีที่ผ่านมานะครับในนามของคากิวยุทธครับ นะครับรองเอฟอะไรต่างๆพวกเนี่ยเป็นนักบาสเก่า ก็เลยบอกว่าเอาดิลองจัดดูสิ เดิมทีแรกก็จะคล้ายไปกับคล้ายๆ street นะคล้ายๆฟุตบอล street กลางถนนเป็นบาสแทนแต่ผมก็บอกว่าก็โอเคแต่ว่าใจจริงเราอยากแข่งให้แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็นำมาสู่การเริ่มต้น ของการจัดกีฬา สระบุรีคัพในครั้งนี้เป็นครั้งแรก อะไรก็ตามถ้าเป็นจุดเริ่มต้นที่จัดได้ครั้งแรกแล้วผมมั่นใจว่าในปีถัดๆไปเนี่ย มันจะมีการจัดอย่างต่อเนื่องครั้งแรกเลยที่เป็นในอำเภอเมือง สระบุรีนะครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว คือวันนั้นก็คุยกับผอ.ที่เกี่ยวข้องผอ.โรงเรียนศูนย์กุหลาบผมจำไม่ได้แล้วท่านอาจารย์ผมไม่ใช่เด็กเรียนเก่งแต่เป็นเด็กนักกีฬาอาศัยเอาความเป็นนักกีฬาเอาตัวรอดนะครับอาศัยเอาความเป็นนักกีฬาเป็นตัวรอด โอกาสที่มาชดเชยนั่นคือการเล่นนักเป็นนักกีฬาฟุตบอลว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่โอกาสดีกว่ารุ่นผมเยอะนะครับที่แอบเขาเล่นบ้างนะครับ ยกตัวอย่างสมัยก่อนมีช่วงนึงไปเรียนที่สวนลุม แต่ไปในความหมายก็มองซ้ายมองขวาไป ไม่ใช่ในการเปิดโอกาสให้เด็กๆนักเรียนเยาวชนได้เล่นกัน ถ้าโชคดีเยาวชนสระบุรีได้มีโอกาสในการแสดงออก เดิมทีก็มีการคุยกันว่าเอ๊ะเราจัดแบบ มันก็ควรอย่างน้อยเป็นการแบ่งสายให้เด็กได้มีการเล่นบาสอย่างน้อยๆก็สามแมตช์เป็นหลัก นี่ก็เป็นพื้นฐานของการจัดกีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอล นะครับก็ใช้ ผมเข้าใจครับว่าผมไม่อยากได้ยินคำว่า อะไรอะ สิงอะไรสิงสนามซ้อมหมูสนามจริงใช่ไหมซ้อมแล้วก็ซ้อมการแข่งขันฟุตบอลมาสิบหกทีมเนี่ย เริ่มเห็นแววน้องๆหลายคน แล้วก็เห็นหลายๆคนเนี่ยเริ่มมีโรงเรียนใหญ่ๆมาจับจอง อันเนี้ยสุดท้ายสำคัญก็คือสิ่งที่ผมอยากเห็นจากนี้ไปคือว่า ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ประเภทกีฬาประเภททีมไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลเป็นฟุตบอล อยู่ในแมตช์การแข่งขันระดับประเทศ เยาวชนประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งสำเร็จที่ผมใฝ่ฝันอยากจะเห็นความสำเร็จตรงนั้นขึ้นมานะครับการฟุตบอลเนี่ยมันจะหลั่งไหลมาเอง แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าสระบุรีทำได้เพราะ อย่างที่ผมเคยบอกหัวหน้าส่วนราชการหลายภาคส่วนว่า อะไรก็ตามถ้าทำไม่ได้เขาบอกว่าให้มาทำที่สระบุรี อันนี้จากปีนี้สิบเอ็ดโรงเรียนผมว่าปีหน้าพี่นรินทร์ไม่น่าจะพอ น่าจะต้องเตรียมแผนหาสนาม หลายๆสนามไว้ปีนี้อาจจะเป็นปีแรกที่อาจจะเรายังเป็นการลองแล้วก็อาจจะยังหาสนามไม่ได้ปีต่อมาก็คนก็ร่วมร่วมหลั่งไหลมาจากทีมประเภทที่สามที่อยากจะจัดต่อไปครับวันนี้ เพื่อนๆซึ่งส่วนใหญ่เพื่อนๆผมก็เป็น นักวอลเลย์ทีมชาติหลายท่าน อยากมาจัด อยากจะมาประลองฝีมือโดยเฉพาะทราบว่าโรงเรียนทีมวอลเลย์บอลโรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพที่ผมศึกษาอยู่เนี่ยก็อยากจะมาประลองฝีมือ ในขณะเดียวกัน อ่าก็อยากมาเปิดคล้ายๆคลินิกวอลเลย์บอลให้กับหัวนครนายกเนี่ยผมทำคลินิกฟุตบอล นะครับเชื่อว่าความมีวินัยเป็นสิ่งสำคัญที่สามารถที่จะสร้างคนในการที่จะมาทำงานแทนเราได้ แต่ความไม่ขัดข้องนะครับถ้าจะสนับสนุนการกีฬาผ่านมาที่นรินทร์นะครับแล้วก็อาเจกบุ้งนี่ไม่ต้องพูดถึงขอเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นนะครับที่เหลือก็ผู้ใหญ่ใจดีแถวสองนะครับสจโด่งก็ได้นะ ขายข้าวไม่กี่ขายข้าวไม่กี่นะครับของสจโด่งก็โรงเรียนสอให้ประมาณนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่สนับสนุนในการแข่งขันครั้งนี้และหวังว่าการแข่งขันกีฬาขึ้นมาก็คือเป็นคนสระบุรีด้วยกัน วันหนึ่งน้องๆก็อาจจะต้องพี่น้องกันในการเล่นกีฬานะครับก็หวังว่าประโยชน์ที่เกิดจากการแข่งนี้ก็จะเปิดงานแถลงข่าวบาสเกตบอลนักเรียนศึกษาสระบุรีคัพครั้งที่หนึ่งและขอให้การแข่งขันครั้งนี้ประสบความสำเร็จสร้างความประทับใจให้แก่ทุกฝ่ายขอบคุณครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่า
ชัยบุญทวี เลขาธิการ สมาคมกีฬาสระบุรี การศึกษา และก็นักกีฬา ที่รักทุกคนนะครับวันนี้ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับให้ว่า จากนี้ไปนอกแล้วแล้วก็มาเริ่มที่บาสเกตบอลเป็นประเภทที่สองนะครับกิจกรรมต่อไปที่ท่านผู้ว่าเมตตาให้การบ้านก็คือว่าเราจะต้องมีวอลเลย์บอล นะครับเพื่อที่จะให้ลูกๆนักเรียนของเรานะครับของจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นเวทีในการแสดงออกนะครับผมขออนุญาตเท้าความเดิมนะครับ ปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายน หลังจากที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรีได้จัดกีฬานักเรียนนะครับทั้งจังหวัด แล้วก็ ผู้สนับสนุนนะครับก็ได้ไปร่วมพิธีเปิด คนแรกที่เดินมาหาผมก็คือท่านนรินทร์ ท่านบอกว่าพอครับผมอยากจัดกีฬาบาสเกตบอล นะครับเราใช้เวลาประมาณเกือบหกเดือนนะครับทำความเข้าใจนะครับว่าเราจะทำยังไงและเมื่อสี่เดือนที่แล้วนะครับท่านนรินทร์ก็ไป เขาเรียกว่าไปปลุกเป็นจุดประกายให้กับผู้บริหารสถานศึกษานะครับผู้บริหารทุกคนของสพมสระบุรีนะครับที่ โรงเรียนมวกเหล็กวิทยานะครับจึงเป็นต้นเหตุเป็นเหตุปัจจัยว่าวันนี้เรามีการแข่งขันบาสเกตบอลขึ้นมาเนี่ยก็เกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะท่านผู้สนับสนุนนะครับ นอกจากการสนับสนุนในช่วงของการแข่งขันกีฬาแล้วนะครับผมจะขอความเมตตาอีกอย่างหนึ่งว่าโรงเรียนที่ ส่งทีมนักกีฬากำลังใจลูกๆนักเรียนนะครับในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้นะครับแล้วก็คำนึง ถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สำเร็จนะคะความงดงามบนเวทีทั้งหมดนี้ค่ะเสื้อกีฬาที่ทุกท่านกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้ค่ะล้วนเป็นผลงานออกแบบคุณภาพระดับมืออาชีพจากบริษัท ที ดับเบิลยู Sport นะคะที่ตั้งใจออกแบบลวดลายเฉพาะสำหรับการแข่งขันบาสเกตบอลนักเรียนนักศึกษาสระบุรีคัพครั้งที่หนึ่งค่ะและนอกเหนือจากความพิเศษนี้นะคะอยากให้ทุกท่านได้จับจ้องไปจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์หน้าใหม่และถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยขอเชิญทุกท่านพบกับการเปิดตัวเสื้อทีมบาสเกตบอลเยาวชนจังหวัดสระบุรีทั้ง สิบเอ็ด สถาบันที่พร้อมจะเฉิดฉายบนเวทีด้วยความภาคภูมิใจในสีประจำสถาบัน ภาพโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ชุดสีเหลืองฟ้าที่ไม่ได้เป็นเพียงประจำสีของโรงเรียนพลังแห่งความคิดทันสมัยและวิสัยทัศน์ที่ไกลกว่าขอบสนาม พร้อมท้าทายด้วยศักดิ์ศรีของผู้นำหัวใจสำคัญนี้ค่ะมีผู้จัดการทีมท่านดรธนาพลจีรัตน์เดชพัฒน์ผู้นำเคียงข้างทุกจังหวะของนักกีฬาเติมความแม่นยำและสร้างทีมพร้อมลุยทุกการแข่งขันคุณครูชาวริธนโบไสค่ะ เสาให้วิมลวิทยานุกูลค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะมาในชุดสีเขียวเหลืองค่ะคือพลังของความสดใหม่ความมั่นคงความมั่นคงและแสงสว่างที่พุ่งสู่อนาคตโดยผู้จัดการทีมมากประสบการณ์ท่านคือ ผู้ที่ส่งต่อความมั่นใจ ดร.กุสุมาวดีคีรีผู้อำนวยการโรงเรียนและผู้หล่อหลอมทีมให้ดุดันเฉียบคมเพราะทุกวินาทีคือก้าวแห่งชัยชนะคุณครูวิษณุขันตีค่ะ แก่งคอย วันนี้นะคะมาในชุดสีเขียวเหลืองค่ะซึ่งสีเขียวของเขานะคะไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของพลังเงียบแต่พร้อมที่จะระเบิดเมื่อถึงเวลาเหมือนหนักแน่นเหมือนผาหินแห่งแก่งคอยผู้จัดการทีมผู้อำนวยการดุลชิตมงคลและครูผู้ฝึกซ้อมคุณครูนันทรัตน์แสงสวัสดิ์ค่ะ ทีมต่อไปคือทีมที่รวมความเยือกเย็นกับไฟในใจโรงเรียนน้องแคสรกิจพิทยา วันนี้นะคะมาด้วยชุดสีฟ้าแดงนะคะเป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะนิ่งเมื่อจำเป็นและร้อนแรงเมื่อถึงเวลาพกพาความมั่นใจพวกเขาคือเหล่านักล่าโอกาสที่มาพร้อมกับผู้จัดการทีมรุ่นใหม่ไฟแรงเฉียบขาดและปราดเปรียวผู้อำนวยการภัทรพลสุรำนาถและคุณครูสุรทัศน์สิงห์เหมือนทองค่ะ โรงเรียนเทพศิรินทร์พุทธสระบุรี ด้วยความรักจากผู้นำหญิงที่สง่างามมั่นคงและเต็มไปด้วยพลังใจ ผู้จัดการทีมผู้อำนวยการจีรวรรณวงเหลืองผู้ที่ใส่ความละมุนในทุกจังหวะแต่เฉียบคมในทุกการตัดสินใจพร้อมนำเสน่ห์แบบลูกแม่ลำเพยอวดยนสายตาในทุกสนามกับคุณครูณัชนันท์ชูวงศ์ค่ะ สระบุรีค่ะ วันนี้นะคะมาในชุดสีชมพูฟ้านะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของความสง่างามและความมั่นใจค่ะพร้อมกับผู้จัดการทีมผู้อำนวยการอดุลต้นคำผู้ที่สร้างวิสัยทัศน์ของทีมให้เปิดกว้างและเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เด็กๆไม่หยุดพัฒนาและครูผู้ฝึกซ้อมที่เข้าใจในศักยภาพเด็กนะคะคุณครูกฤษวุฒิหุยากรค่ะ และต่อกันด้วยทีมทีวิทยาค่ะ ชุดสีม่วงเหลืองนะคะพลังของผู้ดีนะคะแต่แฝงความเด็ดขาดค่ะยืนยันด้วยศักดิ์ศรีสู้ด้วยศิลปะของเกมและกำลังใจสำคัญอยู่ที่ผู้อำนวยการอนุสรณ์ยุรยาตผู้นำที่มาพร้อมความหนักแน่นเป้าหมาย ชัดเจนและเป็นแรงกระตุ้นมาพร้อมกับครูฝึกซ้อมที่พร้อมชนพร้อมชนะในทุกแมตช์ของการแข่งขันคุณครูพิริยะเขตเมืองปากค่ะ บ้านหมอพัฒนานุกูลค่ะ มาในชุดสีเขียวส้มนะคะพลังบวกที่พร้อมจะระเบิดในสนามมีความกล้าที่มุ่งมั่นที่จะวิ่งอย่างไม่หยุดยั้งเบื้องหลังแห่งความมุ่งมั่นนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะผู้จัดการทีมคนเก่งของเราผู้อำนวยการอิทธิรัตน์ควรชมค่ะผู้นำที่คอยย้ำให้ทีมก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจและครูผู้ฝึกซ้อมที่มอบแรงใจให้กับเด็กๆคิดใหญ่วิ่งแรงและเชื่อในศักยภาพของตัวเองเสมอคุณครูพิมลพันธ์บุญคงค่ะ วังม่วงวิทยาคม มาในชุดสีม่วงขาวนะคะซึ่งถึงแสดงถึงความบริสุทธิ์หลอมรวมเข้ากับความสง่างามระดับราชสีห์มาพร้อมกับผู้จัดการทีมผู้อำนวยการจุฑามาศวรเมธินผู้นำหญิงผู้สง่างามและมั่นใจเดินด้วยแรงศรัทธาให้กับเด็กๆเพราะเชื่อว่าพวกเขาทำได้และพวกเขาจะเป็นผู้สร้างวิธีให้ความแข็งแรงอย่างมีชั้นเชิงค่ะกับคุณครูกรกฎสุกรินค่ะ สระบุรี มาในชุดสีขาวแดงเลือดหมูนะคะคือภาพของความดุดันแม่นยำและหัวใจที่กล้าชนทุกสถานการณ์ทีมนี้นะคะได้รับการนำโดยผู้จัดการทีมค่ะผู้อำนวยการเจนวิทย์ตั้งเจริญวรคุณนะคะผู้นำที่ยิงไกลเห็นไกลและพาชนะได้จริงพร้อมกับครูฝึกซ้อมที่หล่อหลอมให้ทีมมีวินัยและดุดันพอจะชนะได้ทุกสถานการณ์คุณครูจารุกิจสุจารีค่ะ ไทยวิทยานะคะซึ่งวันนี้นะคะมาในชุดสีฟ้าขาวนะคะซึ่งเป็นสีของความหวังโอกาสและความบริสุทธิ์ใจของนักกีฬารุ่นใหม่นะคะทีมนี้เข้มแข็งค่ะเพราะมีผู้จัดการทีมอย่างผู้อำนวยการอโนไทยเกตพิชัยผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างและหัวใจที่เปิดกว้างให้กับเด็กๆและผู้ที่สร้างจังหวะให้ทีมราบรื่นเติมไฟให้กับผู้เล่นด้วยความทุ่มเทคุณครูธนากรอัมพวานนท์ค่ะ และนี่คือทั้ง สิบเอ็ด สถาบัน สิบเอ็ด พลังจังหวัดสระบุรีนะคะได้กล่าวขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลนักเรียนนักศึกษาสระบุรีคัพครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญค่ะ
ศึกษาท่านผู้ใหญ่หลายท่านมาตลอดเวลาแล้วก็อย่างที่ท่านอดุลท่านผู้ว่าได้กล่าวไว้ว่าได้ผมเคยไปงานที่ประชุมสพม แล้วก็ได้เห็นจริงๆทั้งหมดมาเริ่มมาจากคากิลครับก็คือเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราตั้งความแล้วเราก็มีความฝันและคุยกันคราวนี้เพื่อนๆทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านที่ท่านเมื่อกี้ท่านผู้ว่าก็ได้ก็ได้กระซิบถามว่าโอ้ทั้งหมดที่เห็นเนี่ย เป็นผู้การท้องถิ่นที่มีใจรักและยอมเสียสละแต่ว่าสำหรับคนข้างๆผมนะครับคุณพิบูลสุวรรณธรรมที่ท่านผู้ว่าว่านะครับก็คือท่านได้กล่าวไว้ว่าขอเมื่อไหร่ก็ได้ครับ วันนี้ก็คือต้องขออนุญาตกล่าวขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านวันนี้ถ้าไม่มีสปอนเซอร์งานวันนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นขออนุญาตขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับแขกผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ถือว่าเรามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวในเซตถัดมานะคะ อ่านะคะแขกผู้ใหญ่ก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงสมาคมผู้ปกครองโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมนะคะ ค่ะชูมือหนึ่งนิ้ว